เดี๋ยวทำวันนี้เลยนะคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างฮะเอาสุชาติได้ทำวันนี้เลย
<laughs> ยินดีค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะก็บอกลาเลยค่ะ
เนาะ
ตากุ้งยิง
บอกลาคนที่
เป็นรอยแผลเป็นคือตากุ้งยิงอะค่ะมันเป็นเหมือนเป็นสิวที่เปลือกตาถ้าเกิดเราเคยเป็นสิวมันก็จะมีระยะของสิวเนาะว่าตอนขึ้นแรกๆมันก็จะเป็นเม็ดเม็ดแดงๆพอมันเริ่มแก่ขึ้นก็จะมีหัวหนอง
อืม
สักพักนึงก็แตกออกเอง
อืม
หรือบางทีถ้าเกิดไม่แตกออกอะค่ะมันก็ จะคาเหมือนเป็นสิวที่เราแบบมันไม่แตกแล้วเป็นเม็ดเม็ดเป็นไตๆอยู่ข้างใน ซึ่งพวกนี้เนี่ยถามว่ามันมีผลกับทางการทำตาสองชั้นยังไงถ้าเกิดมันยังมีหัวอยู่แล้วมีความนูนอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ชั้นตาที่เราทำเนี่ยมันมีความคลาดเคลื่อนได้ถ้าเกิดยังมีหัวเป็นเม็ดๆหรือมีของที่มันอยู่ข้างในที่ยังแบบต้องเจาะออกอะยังเอาออกได้ก็ควรจะเอาออกก่อนเพื่อให้ผิวตาเรามันเรียบเนียนที่สุดชั้นตาที่ได้มันก็จะตรงกับที่เราประเมิน
อืม อืม
แต่ของน้องสุชาติเนี่ยคือมันไม่ได้มีหัวที่จะออกเพิ่มแต่ว่ามันเป็นรอยบุ๋มของกุ้งยิงเดิมเหมือนเราแบบหัวมันแตกแล้วก็เป็นรอยเหมือนเราเป็นแผลสิวตามใบหน้าคล้ายๆกันมันก็จะเป็นรอยยุบๆเข้าไปนิดนึงก็เดี๋ยวตอนทำก็คงต้องไปตัดเอาไอ้ตัวผังผืด
อืม อืม
แผลเป็นที่เป็นของกุ้งยิงเดิมออกด้วยเพื่อลดโอกาสที่มันจะเป็นความตะปุ่มตะป่ำหรือว่า
อืม
ริ้วที่เราไม่ต้องการหลังทำตาสองชั้นค่ะ